คลิปนี้สำหรับคนที่เบื่อวัดเบื่อโบสถ์แต่อยากอัปโหลดรูปภาพลงโซเชียลอย่างเรา คลิปนี้เราพาไปที่คาเฟ่แห่งหนึ่งในมหาสารคามค่ะ อยู่ใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ชื่อร้านก็คือ Chef House Cafe in the Garden ค่ะ ร้านนี้ถึงจะเป็นร้านเล็กๆนะคะ แต่ว่ามีมุมน่ารักน่ารักให้เราถ่ายรูปตั้งแต่หน้าร้านจนถึงในร้านเลย นอกจากจะมีมุมสวยๆให้เราได้ถ่ายรูปแบบชิคๆเก๋ๆแล้ว เขายังมีเมนูทั้งของคาวแล้วก็ของหวาน ไว้ให้เราได้เลือกเลยทีเดียวเชียว มาแล้วจ้าความสุขของเรา อ้าวว่าไปก็ลืมแนะนำเลยค่ะทุกคน คนนี้เพื่อนเราเองค่ะ ชื่อแอน เป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยม.ปลายนะคะ ก็คืออยู่แก๊งเดียวกัน และอย่าหาว่าฉันไม่มีเพื่อนคบนะจ๊ะพี่สาว แต่ก่อนอื่นขอกินก่อนนะจ๊ะ ตัดไปเลยจ้าไม่ต้องกลัวเจ็บ อาจ้ะเมาส์ต่อ คือเรากับแอนเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ม.4 แล้วคือแบบว่าจริงๆแก๊งเรามีทั้งหมด4คนก็จะมีแอน มีแบม มีตอง แล้วก็มีเรา แต่ว่าพอโตขึ้นทุกคนก็แบบแยกย้ายกันไปเรียนคนละจังหวัดคนละมหาลัย แต่ถึงยังไงเรากับแอนก็ยังอยู่แบบว่าจังหวัดเดียวกัน มันก็เลยง่ายต่อการพบเจอกันกว่าคนอื่น แต่ถ้าสองนางยังดูคลิปอยู่ก็จะบอกว่าคิดถึงนะจ๊ะพี่สาวเราตัดมาที่คาเฟ่ของเรากันดีกว่านะคะ นี่ก็จะเป็นมุมในร้านเลย เวลาที่เราจะถ่ายรูปมันก็จะได้มุมประมาณนี้นะคะ หรือว่าถ้าใครแบบว่าสามารถถ่ายได้สวยกว่านี้ก็ยินดีด้วยนะคะ ส่วนมุมนี้นะคะก็จะเป็นสวนที่อยู่หน้าร้านนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นกระจกนะคะส่องให้เห็นภายในร้านด้วย บรรยากาศดีมากเลยค่ะ เพราะวันที่พวกเราสองคนมานะคะ เป็นวันที่ฝนตกด้วยค่ะ บรรยากาศฝนตกปรอยๆกับร้านกาแฟฟังเพลงเพราะๆ พูดได้คำเดียวว่ามันได้อะแก ก่อนจากไปขอฝากช่องทางการติดตามด้วยนะจ๊ะพี่สาว อย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ สุดท้ายนี้ thank you for watching จะมา